มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะกุ๊กไก่อยากจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่นั่นก็คือสยบรักจอมเสเพลที่เขา on air แล้วนะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นละครจีนพีเรียดที่เป็นชุดแบบโบราณนำแสดงโดยคู่จิ้นไป๋จิ้งถิงกับซ่งอี้อ่ะจิ้นไม่จิ้นยังไงเขามีข่าวเดทกันนะแกไม่ดูได้ยังไงไหวมันน่าจะฟินนะเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันทำมาจากนิยายแปลชื่อเดียวกันเลยเออชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้นะก็คือ Destined ภาษาไทยก็คือสยบรักจอมเสเพลมีแปลไทยด้วยเรื่องนี้เนี่ยนะมันหวานมากหวานสุดๆอันนี้คือไม่รู้ว่าเคมีเคใจเขาดีหรือว่าดูไปก็จิ้นไปด้วยกับข่าวของเขาก็ไม่รู้ทุกคนตอนนี้ค่ะเขา on air แล้วนะทางพี่อ้ายฉีอี้ซึ่งกุ๊กไก่เนี่ยดูไปแล้วแปดตอนเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่สองคนตัวละครพระเอกกับนางเอกต้องมาแต่งงานกันแล้วค่อยมีความรักทีหลังเออก็คือกัดกันก่อนแล้วค่อยรักกันกุ๊กไก่ชอบอะแบบเนี้ยเรื่องราวมีอยู่ว่าพระเอกนะเป็นคุณชายเสเพลประจำเมืองชื่อว่ากู้จิ่วซือที่แบบบ้านรวยบ้านรวยรวยมากค่ะส่วนนางเอกนะเป็นคุณหนูใหญ่ชื่อว่าหลิวอี้หรูทั้งคู่เนี่ยนะคือต้องมาจับพลัดจับผลูแต่งงานกันแล้วคือหลังจากแต่งงานปุ๊บก็ยังอยู่แยกกันก็คือแบบไม่ได้แต่งกันจริงๆคล้ายๆว่าแต่งกันในนาม หลังจากแต่งไปปุ๊บบ้านพระเอกนะคือดีมากพ่อกับแม่ของพระเอกเนี่ยทำเหมือนนางเอกเนี่ยเป็นลูกสาวแท้ๆเลยแล้วก็ทำให้แบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรแบบว่ายอมรับนางเอกสอนนางเอกสอนเรื่องการค้าเอ็นดูและมีเมตตาก็คือทำให้นางเอกเนี่ยนะซึ้งใจมากแล้วก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นของครอบครัวกู้ครอบครัวนี้คือบ้านนางเอกเนี่ยไม่ได้แบบเป็นที่รักไงคือฝั่งบ้านของนางเอกเนี่ยมีปัญหาบ้านนางเอกเนี่ยนะพ่อคือกดขี่ภรรยาหลักแล้วก็ลูกสาวซึ่งก็คือนางเอกกับแม่แล้วก็ไปยกย่องอนุภรรยาคืออนุภรรยาเนี่ยมีลูกสาวสองแล้วก็ลูกชายหนึ่งทำให้ที่จริงนางเอกเนี่ยมีชีวิตในบ้านตัวเองแบบลำบากลำบนมากแล้วความที่ต้องวางแผนเพื่อตัวเองนางเอกก็เลยเป็นคนฉลาดไง ทีนี้หลังจากได้รับความอบอุ่นความรักมากมายนู่นนี่นั่นจากฝั่งบ้านของพระเอกใช่ไหมรวมทั้งตัวนางเอกเองด้วยก็เลยเออนางเอกก็เลยคิดจะฝึกฝนสามีแต่ในนามผู้ไม่ได้เรื่องคนนี้ให้กลายเป็นคนดีให้ได้อ่ะก็ต้องมีการไฟกันใช่ไหมทุกคนอ่ะหลังจากที่แต่งงานกันไปได้สามวันนะมันจะต้องมีการกลับไปที่บ้านแม่ช็อตนี้คือแบบฉันชอบมากคือจริงๆแล้วว่าพระเอกนางเอกเนี่ยนะแบบไม่ถูกกันเพราะว่านางเอกเนี่ยไปบังคับให้พระเอกเรียนหนังสือนู่นนี่นั่นใช่ไหมพระเอกก็คือไปต่อรองสุดฤทธิ์ว่าเนี่ยฉันจะยอมทำตัวดีต่อหน้าที่บ้านเธอก็ได้แต่ว่าฉันจะต้องได้วันหยุดเพิ่มนะงูนงี้เออนางเอกก็ยอมแต่ว่าพอไปถึงที่บ้านของนางเอกปกติเนี่ยนะตามธรรมเนียมจีนโบราณเนี่ยหลังจากแต่งงานสามวันจะต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมของเจ้าสาวพระเอกก็คือมงลงมากออสการ์ต้องเข้าแล้ว แสดงบทเป็นสามีผู้แสนดีและแสนอ่อนโยนปฏิบัติกับภรรยาอย่างทนุถนอมได้แบบเป๊ะเวอร์มาแกตลกตลก แล้วแบบหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะบ้านนางเอกก็มีปัญหาพระเอกเนี่ยก็เข้ามาขวางเลยแก คือจริงๆพระเอกเนี่ยคำว่าเสเพลคือเขาอะไม่ชอบเรียนหนังสือเขาชอบสายวรยุทธ์เขาชอบบูเขาไม่ชอบบุญไงแต่จริงๆแล้วว่าพระเอกเขาเป็นคนจิตใจดีมากนะพอเห็นว่าเออพ่อนางเอกเนี่ยกำลังจะรังแกนางเอกในช่วงเวลาคับขันก็กระโดดเข้ามาขวางเลยจ้านี้โคตรเทพดีงามมากแล้วพระเอกก็เลยช่วยปกป้องนางเอกกับแม่ของนางเอกหรือว่าฮูหยินใหญ่เนี่ยได้แล้วคือหลังจากที่เห็นความวุ่นวายทั้งหมดนะพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าจะปกป้องนางเอกเองจากนี้ไปนะใครก็ตามที่มารังแกนะพระเอกจะหักขาให้ดู <laughs> เออฉากนี้ไม่อยู่จริงตอนแรกฉันก็แบบพระเอกคงพูดขำๆมั้งแต่ว่าในตัวอย่างตอนที่เก้าสิบที่กุ๊กไก่ยังไม่ได้ดูเนี่ยมันก็มีว่าพระเอกอะไปหักขาคนที่มารังแกนางเอกจริงด้วยว่าเออก็คือเนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะต้องรักกันแล้วแหละดูทรงพระเอกคือแบบตกหลุมนางเอกไปแล้วแก แต่ว่านะจากตัวอย่างเนี่ยนะคนที่โดนพระเอกหักขาข้อหารังแกนางเอกมันก็ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นลูกชายของผู้บัญชาการมณฑลพ่อก็เลยแบบมาเอาเรื่องพระเอกถึงที่เลยว่าเนี่ยมาหักขาลูกชายได้ยังไงแต่แม้ว่าผู้บัญชาการมณฑลจะมาเหยียบถึงประตูบ้านพระเอกก็ไม่ยอมรับผิดยอมทุบตีตัวเองด้วยแส้ด้วยนะโอ้โหหล่อจริงหล่อจังมากเนี่ยจากตัวอย่างก็คือแบบว่าจะขอเป็นคนที่แบบยึดมั่นในการปกป้องภรรยาถ้าใครมาเหยียดหยามภรรยาตัวเองทนไม่ได้โคตรเท่เลยอ่ะ ดูมาแปดตอนเนี่ยนะฉากที่แบบกุ๊กไก่ชอบที่สุดฮาที่สุดดูไปคือแบบขำน้ำแทบพุ่งก็คือตอนที่พ่อแม่ของพระเอกเนี่ยนะเอ็นดูนางเอกเมตตานางเอกสุดๆจนพระเอกเนี่ยกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วอ่ะ <laughs> ตอนที่นางเอกเนี่ยนะคว้ากระบี่ไปตามตัวพระเอกกลับมาจากหอนางโลมเนี่ยนะกลับมาถึงคือพ่อกับแม่เนี่ยนะไม่มองหน้าพระเอกแล้วก็เรียกนางเอกว่าเป็นลูกทุกคำพระเอกคือยังไงคะคือยังไงโดนจับอยู่ข้างหลังไม่มีใครสนอีตอนนั่งกินข้าวกันวันหลังนะพ่อกับแม่ของพระเอกก็เอาแต่คีบกับข้าวให้นางเอกอยู่นั่นแหละส่วนพระเอกพูดอะไรก็ไม่มีใครฟัง <laughs> พระเอกนะเป็นแบบลูกเก็บมาเลี้ยงเป็นหมาหัวเน่าไปแล้วแกส่วนนางเอกดูทรงเหมือนลูกสาวที่แท้ทรูของบ้านนี้มากตลก แล้วพอช่วงตอนท้ายตอนเจ็ดตอนแปดเนี่ยนะมันจะเริ่มมีเรื่องราวความเข้มข้นของเนื้อหาเริ่มมีตัวละครร้ายน่าจะเป็นตัวร้ายแหละที่โผล่ขึ้นมาคือตัวละครลั่วจื่อซางที่เล่นโดยหลิวเสวยอี้อุ้ยมันยิ่งน่าดูมันมีปมคือนอกจากมันจะตลกเฮฮาขำขันแล้วนะมันยังมีปมที่น่าสนใจแล้วเราก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครไม่ว่าจะเป็นฝั่งพระเอกที่เติบโตขึ้นฝั่งนางเอกที่ค่อยๆหาว่าอะไรคือสิ่งที่นางต้องการอย่างแท้จริงในชีวิตแล้วก็คอยดูความรักของสองคนนี้ที่เขาแบบว่าค่อยๆพัฒนากันไปอันนี้ฉันก็จิ้นจริงเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบเวลาเขามองตากันมันอดคิดไม่ได้เลยอะแล้วที่สำคัญนะสำหรับสายพากย์ไทยนะได้ข่าวว่าเวอร์ชันพากย์ไทยกำลังจะมาเร็วๆนี้ทางช่อง iQIYI นี่แหละไปรอดูกันได้เลยค่ะ ใครดูเรื่องนี้แล้วชอบตรงไหนจุดไหนมาเมาส์กันเมนกันได้เลยว่ามันเป็นยังไงดีไหมชอบไหมยังไง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนขอตัวไปดูต่อก่อนนะ สวัสดีค่ะ